ครับผมสวัสดีทุกท่านนะครับ ช่องอาร์นี่เคอีนะครับ สวัสดีเช้าวันที่5นะครับ วันนี้วันพระนะครับ โอเคครับเมื่อวานฮานอยคลิปนี้เป็นแนวทางฮานอยพิเศษเมื่อวานฮานอยพิเศษตัวฟันมา9นะครับแต่ไป100นะครับขารูดวิ่งบนรูดล่างรอดไปนะครับสำหรับขาเจาะต้องขออภัยนะครับ วันนี้ฮานอยพิเศษเด่นครับ เด่น9 1ครับฟัน9เหมือนเดิมครับขารูดขาวิ่งจัด9นะครับขารูดขาวิ่งจัด9เจาะครับ29 39 79ครับแล้วก็ชุด1ครับ12 32ขอประทานโทษครับ ต้อง13ไปชุด2 13 17ครับครับ หลักร้อย หลักร้อยใส่1ครับ เมื่อวาน6 9 6 1ใช่ไหมวันนี้อาจจะเป็น912ก็ได้ อาจจะเป็น912ก็ได้ ฟัน9นะครับขารูดขาวิ่ง79นะครับ สังเกตนะ2-3วันหลังสุดเนี่ย3ฮานอย จะมีฮานอยที่เบิ้ล2ฮานอยยังต่ำแปลกจริงๆครับแปลก เหมือนว่าช่วงนี้เป็นช่วงเบิ้ลเลย ช่วงเบิ้ลของมันเลยนะ สองครั้งหลังสุดเนี่ยสองครั้งหลังสุด ไอที่เบิ้ลบ่อยที่สุดก็น่าจะเป็นฮานอยพิเศษนี่เนี่ยฮานอยพิเศษเนี่ยเบิ้ลมากกว่าเขา และหลังๆมาฮานอยปกติเมื่อวานก่อนเบิ้ล เมื่อวานก็เบิ้ล แปลกดีครับแปลก เนี่ยมันวอนจะตองไหมมันจะตองให้เราไหมดูเดี๋ยว โอเคครับลองพิจารณาดูเนาะลองพิจารณาดูส่วนตัวผมชอบ9วิ่งลูด9นะครับวิ่งลูด9วิ่งบนลูดล่าง9ผมว่า9น่าจะมา ขอให้เด้งครับขอให้ขาวิ่งขารูดเด้งขาเจาะก็เจาะเข้านะครับ แต่อย่าลืมนะครับทุกอย่างเป็นเพียงแนวทางก็พิจารณาดูนะครับพิจารณาดูหรือไปมัดกับท่านที่เดินอาจารย์แทนอาจารย์ต้นก็ได้นะครับผม ลองดูครับฮานอยพิเศษออกผล 17:30 น.ครับ และถ้าไม่อยากพลาดคลิปดีๆนะครับรบกวนกดติดตามกด Subscribe ช่องผมด้วยนะครับ และช่วยสนับสนุนช่องผมด้วยการดูโฆษณานะครับโอเคครับขอให้รวยๆทุกท่านครับ